ยังบ่เนี่ย
สวัสดี
อือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออทักทายเพิ่นในอยติ
กินข้าวเลี้ยงไป
นี่เขาแรง
ยัง
กินข้าวเลี้ยงไป
นี่เขาแรงไป
พาไปไปกินหมูกัน
ไป
ยังบ่ทันกิน
ยังบ่ได้กิน
เพิ่นว่าบ่ทันกินสิ
เลย
สิเฮ็ดจังไดเอาคันเพิ่นบ่ทันกินลุงแป้งสิพาเพิ่นไปไส
กินเนี้ย
กินเนี่ย
อืม
เอาถามข่าวเพิ่นในอยติเพิ่น
กินเนี้ยปะ
เพิ่นมาจากแขวงใดเมืองใดจังหวัดใดของประเทศลาว
มาจากประเทศลาวอ่ะ
โดย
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 โดยก็แม่นค่ะ
โดยค่ะ
ถามเพิ่นดิมาจากแขวงใด
มาจากแฟนไหน
แขวงอุดมไซ
บ่
แขวงอุดมไซ
ดีดีดีตอนเงาเนี่ย
เออ เออเออสอนเงาสอนเงาเออสอนเงาเลย
จ้ะ
ให้สัมผัส
เออสัมผัสเอา
เอออะ
กินข้าวกันยัง
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับเจียว
อร่อยไหม
อร่อยไหม
แซ่บไหม
เออ
อร่อยละ อร่อยมาก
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 อ่ะถามอีกสัมภาษณ์อีก
อยู่ดีสบายอยู่บ่
สบายดีละอายละสบายดีบ่
สบายดีเฮ็ดหน้าดีบ่
เอาเอาถามถามถาม
คนมันบ่บ่เห็น
เออเอาถามถามถาม
คนมันเห็นบ่
เออท้าย คุณบ๊อบคุณบ๊อบไทยอันนี้ให้น้องดาว
คนนั้นเป็นบอ
เห็นบ่
นะเดี๋ยวผมจะถ่าย
เป็น
เป็น
ช่องผม
ไอ้ไอ้พระวน
เออ ไปสวนหยังเอาลุงแปงสีสวนเพิ่นไปยังบ้านเนี่ยเพิ่นมาบ้านเฮาเหรอ
ไปกินก้อย
เอาถามเพิ่นดิ
ก้อย เบื้องหลังครับ
เอาถามเพิ่นเนี่ยถามเพิ่น
อยู่อยู่ทั้งวันอยู่ดีสบายอยู่บ่
เออ
สบายดีละอายละสบายดีบ่
ลุงแป้งนะ
ไอ้น้องดาว
สบายดีอยู่
เออไอ้มีผู้สาวไปถามดิน้องดาว
เออ
อันนี้ผู้สาวไป
น้องดาวถามให้น้องดาวถาม
สามปีนะมีผู้สาวไป
เออถาม
มีผู้บ่าว
อายมีผู้สาวแล้วบ่
มีแล้ว
ซื้อว่าจังไหน
ที่ว่าจังไร
ซื้อผู้สาวลุงแปงซื้อว่าจังไหน
ที่ว่าตอนไร
ลุงแปงมักบ่นี่มักเอื้อยดาวอะเอื้อยดาวเป็นดารามาจากประเทศลาวพุ่นนี้นี่
มามาจากประเทศลาวอ่ะ
โดยแม่นแหละ
แม่นแล้วอันนั้นนะเพิ่นเป็นคนดัง
แม่นแล้วขอบคุณหลายๆเรียกขน้อย
เออ เออเอานั่งเฮียงกันมันก็ได้บ่ะท่านเนี่ยนั่งเฮียงกันมันเอา
อ่าโธ่
ปาด
ไอ้ไก่มันร้อนรังแห้ง
เออ
อืมลุงแป้งกับสาวดาวเลยพี่น้อง
บัดท่านี่ถามข่าวถามข่าวมึงดิทางคุณเป็นจังได
ทั้งพูดเป็นยังไง
เอาสัมภาษณ์ที่ล่ะใช่ไหมที่ล่ะ
ทั้งพูด
ทำไมอะ
ทั้งพูดเป็นยังไง
อากาศดี
ฟ้าฝนฟ้าฝน
อากาศดีบ่
โดย
เลย
เออ
อย่าให้เขาเหี่ยวเด้อ
เออ
อย่าให้น้ำท่วม
บัดนี้ลุงแป้งก็ร้องเพลงให้เอดาวฟังตี
อืม
ร้องเพลงม่วนๆคอยน้องที่สายฝนให้เอ
ผู้
ฮัลโหลไปพอ
ดาวฟัง อ้าว
ไม่รอจากที่สายฝน
เออ เออ เออ
เออ
ผู้บ่าวหนจน
ฟ้อนแม่
หน้ามนสาว
เออ
โอ้ดีใจ
ดีใจดำ
ดำ
ที่จากไปหา
ลอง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 ฟ้อนบ้างเด้อ
หน้าจึงแม่งามค
ลองวงบ้างเออ
เอาลูกขึ้นฟ้อน
ไป
เอา
บาดเนี่ย
ลูกไป
ฟ้อนบ้าง
ำ มามีกรรม
เออ เออ
คิดน้ำไอตีอ่อนเอ
เออ
เฮ้ย ฟอนแอลตี้
เออเออเอา
ถามกันฝนกินกินกินยังเนี้ยข่าวเลย
เอ้ยกินยังเนี่ย
เออ
อยากกินก้อยจุก้อยจุป่ะ
อยากกินอยู่
กินอยู่
กินอยู่
ไปซื้อไป
ไปซื้อไปเพิ่นบ่มีหม่องนอนนี่มื้อนี้
อืม
บ่
เออสิเฮ็ดจังไดน้อห้องหอลุงแป้งว่างบ่
ว่าง
ว่างก็ชวนเพิ่นไปนอนในต
ไปนิอนนี่เลยอย่าให้ขี้เกียจตอดเลย
เออ เอ้ยดาวว่ามีหม่องนอนเอ้ยดาวมาแตะลาว
ไม่ใช่ลา
ลุงแป้งก็จับแขนถือมือเขาไปเฮียนหอได้บ่
ได้
เอากระส่วนมันไปนอนบ้านในตี้
เอ อสังสันเออตายแล้วไปไปไป
ป่าไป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 
ลุงแป้งแห่แล้ว
โอ้ยลุงแป้งพาอันน่ะสาวดาวไปเฮือนบ่
เออเออเออไป
แห่สาวแล้วละบ้าน
เออพาเพิ่นไปเฮียนไปซาน
อ่าสาวดาวบ่
ไป
เปลี่ยนเปียกเปลี่ยนเตี้ย
มีบ่นอนเนาะลุงแป้ง
พาเพิ่นยางเลาะบ้านเนี่ยเด้ออ่าพาเพิ่นยางเลาะบ้านเบิ่งเฮีย
เออ
ลุงแป้งพาน้องดาวไปแห่แล้ว
นซานบ้านเฮาแหน่
อืม
เอาเลย เดี๋ยวพา
อ่า
พาเอ้ยดาวไปเบิ่งเฮียนเบิ่งซานเบิ่งบ้านลุงแป้งได้บ่
ได้
เออ
เออได้ได้ได้เนาะ
บ้านลุงแป้งอยู่ไสบ้านลุงแป้งน่ะ
เออ
ไปเบิ่งปองไปเบิ่งปองปองอย่างปอง
ใกล้บ่
เออปองแป้งปอง
แป้งบ่
เออบองแป้งอยู่ไสไล่บ่
แป้ง
หลาย
โอ
อ่าจะวาง้เด้อแขนเด้อ
เนาะ อ่า
ครับ
เออลุงแป้งนี่อันน่ะปองแป้งไล่เนาะ
อันนั้นเพิ่นคือบ่เอาหิน
เป็นระบบ
เอาวางแขนเพิ่นจะได้เพิ่นสิลักหนีกลับประเทศลาวเด้
ไป
เอ
หั่น
อ
นี่ประเทศลาวอ่ะ
เรื่องหลังครับเป็นช่อง
โดยแม่นแหละ
เอาเอากินได้กิน
คือบอก
เป็นช่อง
กินเพิ่นได้กินเพิ่นได้
เบา
กินเข้าไป
เป็นช่องทีมงาน
อ่า
ยัง
ว่าเนาะ
กินไม่ได้กิน
เป็นช่องเบาเด่นใช้
กินแล้วไป
เออกินแล้วไป
เป็นช่องน้องดาวครับ
ตามเพิ่นนี่เพิ่นหาแง่เป็นบ่
เอากระถามที่หลังแข่ง
หาแง่เป็นบ่
อื้อ
ทีมงาน
หา
บ่
อีสานไทยทำครับ
หึ
ไม่เป็นค่ะ
เป็นระบบนี้นะ
ไม่เป็นค่ะคุณมาหาบ่เป็นลุงแป้งสอนเล่นมาท่านเนี่ยพาเพิ่นเล่น
ใช้เงินลุงแป้งหำบ่ฮอดเทื่อ
พาไปเบิ่งเฮียนลุงแป้งครับ
โอ้พี่น้อง
แป้งเต็ม
เออแป้งเต็มแป้งเต็ม
เออเฮือนลุงแป้งพี่น้อง
บอกไม่ไหม
เออบอกใหม่ๆ
ลุงแป้งพาไปอันน่ะชมเฮือนพี่น้อง
เออชมเพื่อน
เปิด
บอกภาษาลาวเป็นบ่
เป็นบ่
เพิ่นเป็นคนลาวดิ
เป็นคนลาวอ่ะ
อ่า
ถามก่อน
ที่น้ำโคกเป็นปะ
เป็นแกงที่บ้านเลยได้เลย
ฮะ
นี่น้ำโคกเป็นมัน
ครับเป็นแกง
เออให้เป็นให้เป็นให้สาวดาวว่าไปซื้อน้ำโคกไป
หาน้องดาวไปบ้านเลยละ
อ่า
ขวดมาคือขวดไง
ไปไปจับแขนพ่อแม่ครับ
อันนี้เอ้
มีสารลุงแป้งด้วย
ยจับแขนมือสาวทว่าพูดอะ
บ้านลุงแป้งอยู่ไส
ต้องมาบอกมีปืนถึงที่เนาะ
นี่
โอ้ยเนาะ
ใส่เนาะ
จังแล้วจับแขนเนาะ
เอาเขาเฮียนเขาซานเด้อเขาเฮียนหอเด้อลุงแป้งเด้อ
อืม
แต่งเอาเลยเด้อ
มาละ
เอาบ่ล่ะจังไดเพิ่นมาอยู่เฮียนอยู่ซานนำแล้ว
อืม
เอาเขาเฮียนหอเลยเด้อ
เจ๊แป้งไหมเจ๊แป้ง
ไส
อันนี้
กล้องลุงแป้งอยู่ไส
เอาเอาเชิญเพิ่นเขาเฮียนเขาซาน
อ่าเส้นอันน่ะเสาเขาเฮือนนั่นโอ้ยใส่เฮือนลุงแป้งอ่ะ
นี่ครับบ้านลุงแป้งครับ
อ้าว
บ้านลุงแป้งอยู่ไส
พี่น้อง
เชิญเชิญแล้วเชิญแล้ว
อ่า
พาน้องดาวเข้าบ้าน
เอาจับเอาแขนผู้สาวตี
เส้นเนาะ เส้นเนาะอ่ะ
ไปแล้วครับบ้านนี้
อ่าเถอะ
เข้าบ้านแล้วลุงแป้งครับน้องดาว
อ่าเฮียนซานบ้านซอง
เนี่ย
เชิญท่านดับซองอันน่ะลุงแป้งพี่น้อง
เนี่ย
สิให้ลุงแป้นอนใส่น้อให้ผู้สาวนอนใส่น้อมื้อนี้
อ่านี่มันช่างลายแท้ฮะ
นะ
นี่ช่างนี่ลายแท้
ยังหอซีดีบ่
โอ
อืม
แป้งนี่ขายบ่หรือว่าจะได
้
เนาะ
แป้งนี่ขายบ่ผู้สาวอ่ะ
แป้ง
บ่เอามาโชว์
บ่บ่ขายบ่
ฮะ
เอามาโชว์
มาโซ่
เอามาโซ
มาโซจังไดเอดาวสิซื้อแป้งจากฟองไปทาได้บ่
อืม ปลาใส่เนี่ย
เอาทาหน้าตัวเพิ่นเพิ่นสิได้ขาวๆเอาบ่ล่ะเอาให้เพิ่นแหน่เร็วให้เพิ่นแหน่
หน้าตัว
ลาเพิ่นเอาเดือกน้ำมาให้บ่
เอาผู้สาวลาวมาหาฮอดบ้านมาดิ เออเขาก็กลับมา
เออเออ
ผู้สาวลาวมานำบาสิเอามาเป็นลูกไพ่สันดีบาทเนี่ย
ลุงแป้งพี่น้อง แป้งอะไรเนาะพี่น้อง
เนี่ย
นี่สบายดีอันนี้แม่ลุงแป้ง
อืม
อืม
ไป
บาน
มีแป้งแม่ลุงแป้งเนาะ
ผู้สาวมาแต่ฟังลาวว่าสิมาเป็นลูกไพ่จังซี่ลุงแป้งสิเอาบ่
เอา
เอาบ่
เอา
เอาให้ไอเอ็นละจ้ะ
เออ เออเพิ่นก็มัก
อืมอืม
เออ
คือกันเด้มักลุงแป้ง
อืม
เอาจังไดบาทเนี่ยค่าดองแพงบ่ทางนี่ลุงแป้ง
เดี๋ยว
เพิ่นสิมาแต่งเอาดิหาคนเล่นแป้งพ่อมันซั่นเถาว่า เอาสิให้เพิ่นนอนใส่บาทเนี่ยหมองรับหมองนอนปัดที่รับที่นอนให้เพิ่นเนี่ย
อ่าตัว
ปั๊บ
แป้งจังมันลายแท้
โอเค
อืมไปซื้อน้ำโคกไข่ภาษาในอยตีเอานี่เงินน่ะไป
ปวด
ยายดาวสิเลี้ยงน้ำโคกไปวะ
อ่ะเนี่ย
ครับ
พายายดาวตากฝนไป
โน
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ไอ้ดาวได้ไปซื้อไปซื้อไอ้ดาวสิพาไปซื้อ
เพื่ออะไรจะพาไปซื้อบ่
เออมา
เพื่อดาวหักลุงหยัง
หาลุงแป้งเอ้ย
โอ้ย
เอ
อ้าว
อ
ไปทางไหนฮันเออลืมเกือบเนาะ
ไปจับเอาแขนเด้อจับเอาแขนจะบ้างที่
โอ้ ไปอันน่ะสาวดาวไปยัง ไปซื้อโคกบ่
ใส่นักขีดมือนะ
เออจับจับเอาแขนจับเอาแขน
แล้วน้ำฝนตก
นะ ไปร้านค้าเนาะไปซื้อ
ตกจะตก
นี่ตะโกนบ่
ซื้อโคกบ่
มันแม่สิไปซื้อหยัง
เออ เอาใบตองให้มันเอา
ยาดาวที่สี่บ่
แต่ละตัว
ที่คนนั่น
เออเออเมื่อให้ลุงแป้งให้จะดีน้องดาว
ไอ้ห่านน่ะ
นี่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 
โอ้มาฮอดห่านแล้วพี่น้อง
นี่นี่จับเอาแขนตีล่ะ เออจับมือถือแขนตัวละ
เออ อาพาสาวดาวไปใส่เนาะ
เอ่ อ เอา
มันที่บอกนี่
เอาซื้อหยังก็บอกว่าตู้เลตี้ล่ะ
จะอย่างคือไอ้หนู
ได้ดาว
มักอันไหน
มักอันนี้
พักกันไหนครับ
โอ้ตัวจริงเสียงจริงตัวนี่นะ
อ่าเด
เออ
้
ฮะ
สวัสดีค่ะ
แม่น่ะ
ทักทักทายเนี่ยทักทาย
โอ้ย
ฮะ
ทักทายกันทักทายของเราสัมผัสได้ปะตัว
ฮะ
อาจจะ
สัมผัสได้ครับ
บอก
สัมผัสได้เนาะ
มาเที่ยวเล่นซื่อๆติมาจั่งใด
มาซื้อโคกบ่
มาเที่ยวเล่นได้ใจ
ลุงแป้งเนาะซื้อโคกให้ลุงแป้งเนาะ
เอาเงินจีบใจวะเอาดาวคันคันแม่นบ้านเฮานี่ราคาเท่าไหร่เนาะเอาเงินจีบใจพอตาดิ
วายบ่รู้
ไป
อ่าลองมือ
เด้
อ่า
ไอ้อยู่นี่เงินไทยสามสิบบาท
บ้านเฮาเท่าไหร่
เออ
อยู่บ้านเฮาเท่าไหร่สมมติราคามันจะกีบ
อ๋ออันนี้หวะ
อ่า
สิบพันกีบ
สิบพันกีบอ่ะนับใจพอตาสิบพันกีบลองมือก่อน
หมื่น
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
เนี่ยสิบพัน
เอาเงินลาวมาซื้อให้เดอก
สมมุติเออโอเค
อ่า
อ่าเงินเราซื้อสิบพันเลย
สิบพันกีบ
ก็นอนกันได้อีกบ่
อ่าผู้เด้เพิ่น
อ่านั่นแหละ
นอนน้ำลุงแป้งให้นอนบ่
พกเงินหมื่นเงินล้านผู้เด้
นี่บ่อยสิบ
บ่มี
อัน
พัน
บทนอนกัน
นี้สาวพัน
ให้นอนน้ำลุงแป้งได้บ่
อานา
เลย
มันมันก็บ่ก็ถือไปซื้อกันเนาะ
ได้
อยากนอนนอนลุงแป้งบ่ได้อ่ะ
อ่าสาวพัน มีมีใบสิบพันบ่เอา
เห็นตั้งแต่ในโทรศัพท์ไปกูผู้งามคือในโทรศัพท์เหมือนเดิมไป
อ่า
ว่า ได้เบิ่งคลิปไหนอันนี้ อันนี้น้องดาวได้เห็นป่ะ
เออแม่น
โอ้
อ่า
นี่
โอ้
ผู้เฒ่า
FC
ติดตามประจำอยู่เด้อ
อ่า
อ่า
นี่ F
น้องดาว
คุณ
FC อันน่ะ
คร
ค่ะที่ติดัตาม
บ
อ่า
FC อันน่ะสาวดาวเด้อเนาะแม่น่ะโอ
อ่า
ครับแม้
ยลุงเพิ่นว่าเป็น
น
FC
อ่าลุง
สาวดาว
อันนี้เอาขึ้นมันปะอันนี้เอาขึ้นไปกันปะ
ดีใจ
เอ่ออันนี้เป็นสิบพัน
อันนี้ซื้อกันบ่
เออ
อ่
เออ
เลย
สิบพันมีมูลค่าประมาณสามสิบบาท
า
อืมสามสิบบาทเงินเฮา
บ้านเฮาแม่นสิบพันกีบ
ไม่ได้กลับนี่
ขอบคุณครับ
เออ
ก็ร้องเพลงให้เอดาวฟังอยู่ในร้านโปรโมทพร้อม
เออ
โลละโอตาย
เอาล้างร้องร้อง
อ่าเต้น
เออ
เยอะตะไลตั้งแนวตั้งแนว
เออเออ
เต้นเต้นห้องเพลงไหมไหมห้องเพลงฝนตก
เอา
เกี่ยวตลาด
เมื่อกี้เนี่ย
สิบ่ได้ยึด อ่า อ่าน้ำโคขึ้นบ่เนาะ
เอาเกี่ยวองไง
อ่ะ